เดี๋ยวแม็กนั่งกินกาแฟเดี๋ยวคุยกับเพื่อนก่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนางเอก โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าคุยได้ครับ
ท่าคนเข้ามาก่อน
คุยทางแชทก็ได้โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน เว้าแรงบ่ได้ แต่ก็อยากไลฟ์สด เขาเจ้านั่ง <laughs> เต็มร้านกาแฟเลย คนเยอะค่ะพี่น้อง โซแรงบ่ได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่พินด้วยนะคะ พ่อพิน <laughs> สวัสดีนางเอกด้วย อยู่ไหน วันนี้ ตอนนี้อยู่ อ่า กู่แก้วค่ะ อยู่กุมภาวาค่ะ มื้อแลงเล่นอยู่บ้าน เอ่อ คอนสายเด้อจ้าเด้อ ตำบลคอนสายนะคะ อำเภอกู่แก้ว กุมภาวานะคะ มื้อแลงมีไลฟ์สดจ้า ชมฟรีนะคะ สอดแจ้งจ่างป่างเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แจ้งอย่าตั๋ว
<laughs> สอดแจ้งจ้ะ วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ
อืม
มีไลฟ์สดชมฟรีนะคะ
ก็เป็นอะไรสุดแข่งข้าวกับดูศูนย์
ไลฟ์สดชมฟรี แล้วก็หน้าเวที หน้าเวทีฟรีไหม ได้ฟรีใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ฟรี ฟรี
ชมฟรีเลยเหรอ
ไลฟ์สดแข่งว้าว
ชมฟรีเด้อจ้าเด้อ
โอ้
มันมันเด้อ
เอาข้าวหนาขึ้นไปจั่งซั้น
โอ๊ยอย่าถ่วงฉันใส่เบิ่งฉันเบิ่งดู
ขี้เฮ็ดหน้านิ่งนิ่ง
ไม่เห็นอยู่นั่น
มันก็อย่างนี้ไง อยู่นามวิหค รับบทนางเอกบ่น้อจ้า บ่ค่ะ เป็นแม่พญาจ้า <laughs>
รับบทเจ้าหญิง
รับบทเจ้าหญิง <laughs> เจ้าหญิงแม่พญา คุณตาออกจากโรงพยาบาลแล้วติจ้า ขอให้หายไวๆเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ พ่ออาการตอนนี้ ดีแล้วจ้า ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าต้องรอหมอตรวจอีกรอบ หมอเอา ตรวจเลือดอยู่จ้ะ ตรวจอีกรอบว่าจะติดเชื้อไหมอะไรยังไง
โควิด
ถ้า ถ้าผ่านก็ ถ้าไม่ติดเชื้อก็กลับบ้านได้ค่ะวันนี้ แต่ว่าโทรไปหาวัง วังเที่ยงวังหยังเนี่ย คุณหมอยังไม่เข้ามาเลย ก็ยังไม่ ไม่ได้โทรไปอีกรอบ <laughs> แม่พญาติ เป็นนางเอกเฒ่าจ้า เป็นนางเอกเฒ่า สวัสดี
อืม
สวัสดีแม่นิ่มด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เอาพระเอก
อืม
คือว่าสิไลฟ์สดแข่ง
บุญหนาไหม
มันมันสดมากไหม
มาเด้อ มันสดแห้ง
สดแฮง สวัสดีพี่กฤษณาด้วยนะคะ สวัสดีแม่นิ่ม
มันมันก็เป็นหน้าสดๆว่ะ
มันเป็นที่ไม่ได้ตั้งกล้องไหม หรือว่ายังไง
มันนี่ มันเป็นเป็นไง
มันต้องตั้งกล้องไหม
ไม่รู้อ่ะ ถ้ากล้องพามันสดมากเลยนะสดจนศพเลยนั่นน่ะ
โอ๊ย บอกจัง มันจะแลดู
อะไร อยู่ในรถ
เก็บบัตรร้อยแต่ไลฟ์ฟรีจ้ะ อ๋อ เก็บบัตร เก็บบัตรร้อยใช่ไหมคะ
เก็บบัตรอยู่เหรอ
พูดไปเล่นยังบอกอันนี้ เก็บบัตรค่ะ
อยู่ไหน
ร้อยหนึ่งวันนี้แต่ไล
อยู่ไหนรู้ได้ไง
ไลฟ์สดฟรี ชมฟรี อยู่ในหน้าสดยังสวยขอบคุณค่ะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่เจี๊ยบวันนี้มีไลฟ์สดชมฟรีเด้อ
ไม่ได้ไลฟ์สดคือเขาดอกมาอัดวิดีโอซื่อ
ไลฟ์สด ชมฟรีนะคะ หน้าสดกับมีแต่ผู้งามๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหัวใจรัวๆจากคุณแม่นิ่มด้วยนะคะ สวัสดีพี่นินจากอังกฤษด้วยนะคะ ตื่นแล้วบ่ค่ะ ตื่นแล้วติ ทักหามิทีวีได้ไลฟ์สด ตอนนี้ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟ เอารถออกมาสองคัน มีรถแบงก์กับรถเพา อยู่กันสี่คนค่ะ พี่นินเข้าดู พี่นินเข้าดู อยู่กันสี่คนไป
สวัสดีพี่นินด้วยนะครับ
ไปสอง ไปสองคันจ้ะ โอ้หนาก็เป็นสดๆไม่ได้ท่ามาแต่งเพิ่งฟื้น
ๆอุ้ย
<laughs> วันนี้มีถ่ายทอดสดมีไลฟ์สดด้วยได้พี่นินบ่หูไง เขามาแล้วก็เห็นเขาเจ้าโพสต์
ไม่ได้รูปไม่ได้รูปสวยๆเลย
ไลฟ์สดชมฟรีค่ะ ดูได้เด้อทางไกล
ทางเมืองนอกเมืองนา
มื้อนี้แวะว่าสิแวะเบิ่งที่นอนปิกนิกอยู่ลืมตั่วล่ะ ว่าสิได้แวะเบิ่งอยู่ ได้เอาขึ้นรถคือเก่านั่นล่ะ เออบ่ขึ้น ไปเอาผ้าไปเอาผ้า โอ้ หน้าสด ไปเอาผ้าอยู่ใน อั่น ห้อง อยู่สำนักงานแล้ว ก็จะปูผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่ง อุ๊ย คุยในไลฟ์สดเลยเหรอ กี่ทุ่ม เริ่มน่าจะเริ่มสามทุ่มค่ะ
เป็นเทาๆเนาะ
น่าจะเริ่มสามทุ่ม เพราะว่าก็ต้องแสดงประมาณสามทุ่มอยู่แล้ว รำ รำสอดแจ้งจ้า แล้วก็พรุ่งนี้มี มีที่งานที่ชัยภูมินะคะ อำเภอจตุรัส แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณยอดไลค์นะคะ ขอบคุณไลค์รัวๆค่ะ ขอบคุณหัวใจจากคุณแม่นิ่มด้วย ส่งใจไปหน้าเวทีจ้า ขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อค่ะ อีแม่มามื้อใด อีแม่สิมาหามื้อใด
ต้องถ่ายไกลๆ
ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่ทางภาคเหนือด้วย
ถ้าถ่ายไกลๆเราจะดูดี
ทักทายและสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีคุณมดด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อบ่ออก เอ่อ อะไรเนี่ย อ่าน อ่านบ่ออกด้วยภาษาอังกฤษขอโทษหลายๆด้วยจ้าเด้อ อ๋อ มื้ออื่นเหรอ วิแม่ไปหามื้ออื่น ดีใจแท้ เดเยเยเย
ทายนะครับ
พรุ่งนี้ที่ชัยภูมิใช่ไหมแม่ แม่จะไปหา มารับนะจ๊ะ จัดไปค่ะ แม่จะมาลงไหนเว้ย
อุ้ย
ซึ่งเป็นหนาสดสด
แม่จะมาลงไหน
อยู่อีกกล้องช่วยบริสวยท้องสวย
เขาไลฟ์สดแหม ลองเข้าดูที่ไลฟ์สดเขาสิ ว่ากล้องมันเป็นยังไง เขามามาตื่นหนาเจ้าของอยู่ไลฟ์สดมาเงินแต่เอา ไหนมาดูดิ ดูที่ไลฟ์สดไหม
โบ
ไม่ดูดูฉันไลฟ์สดนี่แหม ฉันจะเข้าดูว่ากล้องมันสดมันหน้ามันไอ้นี่ไหม
ทักทายครับสวัสดีครับ
มันหมาเด้อแม่ไปยากพะนะ
รอกำลังใจอยู่นะครับคืนนี้
ลำบานหัวหน้า ลำบานหัวหน้าติล่ะ แม่นค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะคุณแม่แก่น
เขามาแล้วมาคุยกันได้ครับ
แก่น แก่นจันทร์นะคะ ถ้าเอิ่นชื่อเอิ่นเรียกนามผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เป็นหนาคนเดียว
ไม่ดูให้เลยเหรอ
บัวข้าง
โว้ย
ใช่ครับ
ขอเบิ่งโทรศัพท์จักเที่ยงแหน่นะ ขอเบิ่งไลฟ์สดจักเที่ยงแหน่นะ
เขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์มาด้วยครับ
แม็ก อ้าว แม็กมันไลฟ์คือกันวะเนี่ย มานิวพี่ขอดูหน่อย
มื้อแรกเห็นสว่างนะครับอย่างเปลี่ยนเลย
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นส
แม็กไลฟ์สดแบ่งก็บ่ให้เบิ่ง
ไม่ได้เล่นสว่างเด้อเล่นอยู่คอนเสิร์ต
<laughs> ใจร้าย ฮะ ของนิวมีขึ้นจ้ะ โอ้ยหมุนเตียวๆอยู่สุ
สวัสดีพี่ปอปอด้วยนะครับ
โอ้นี่ไง
เอ้าคือตั้งเวที
แบ่งกะ
สวัสดีครับทักทายครับ
อะไร
มัน น่ะ ที่ออกกล้องออก
เขามาแล้วคุยกันได้ด้วยครับ
กล้องอื่นมันก็ได้อยู่เดะล่ะ แต่กล้องเจ้าของสดแฮงพี่น้องเอ้ย สดมาก สวัสดีนะคะ
หนาคือสุดๆว่าหนาคือดำขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะครับ
คือว่ามีระเบียบใจเกินร้อยนามวิหคอยู่เวทีเดียวกันแม่นค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรคือแน่น
แม่นค่ะก็คือใช่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณแม่แสงประเทืองด้วยนะคะ
ทักทาย
สวัสดีนางเอกพามันหมันเด้อลูกขอบคุณหลายๆค่ะ
ทักทายคนที่เข้ามาใหม่ด้วย
อ่ะนี่
เขามาแล้ว
ดูแล้ว มันมันหน้าเลี่ยมๆ
คุยกันได้ครับ
<laughs> หน้าเลี่ยมๆ ยืมโทรศัพท์น้องเบิ่ง อยากเฮ็ดหน้าเจ้าของเนาะ พระเอกแม่ก็ไลฟ์สดเฉย บ่ไปลำติ ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟ ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟค่ะ กินกาแฟก่อน นอนตื่นสวย <laughs> นอนหลาย นอนหลายเลยต้องกินกาแฟ
กินก็ต้องรอเข้างาน เพราะหน้างานอาจจะทันได้เข้าไปในงาน
สวัสดีคุณพี่เบนด้วยนะคะ จากเยอรมันนะคะ
ขอเพลงหน่อยครับอืม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่สาวนะคะ ทักทายและสวัสดีภาษาอังกฤษด้วย <laughs> มันขึ้นยีหลาทักหาพี่เบนอยู่ได้พี่เบนบ่ตอบ คุณพ่อไม่สบายดีขึ้นหรือยัง อ๋อ ดี ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่รอหมอตรวจ เอาเลือดไปตรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ Good morning กาพี่สาว เพิ่งตื่นเหรอคะ เอฟ ซี เสียงบุปผาซาวครับ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณนะคะเด้อ
คือเป็นเหงาๆเนาะ
ถ้าสามวงมารวมกันบัตรสามร้อยกะสิเบิ่ง
น่ารักขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มันจะมีอ่าใจเกินร้อยมีระเบียบวาทะศิลป์
น่ารักตาดีครับ
แล้วก็มีนามวิหคนะคะ
<laughs>
สามวงค่ะ พี่ไปข้างนอก อ๋อจ้ะ
สวัสดีอุ้งเอ๋อด้วยนะครับ
เมื่อคืนเอ่อ มาถึงเอ่อ เมื่อคืนมันมันดึกแม่จ้ะก็เลยเลยทักหาพี่สาวแล้วก็เห็นเงียบไปก็เลยนอนเลย
เหงาๆก็ตามผมขอเพลงในใจเอาเพลงไหนครับสวัสดีแม่นิ่มด้วยนะครับ
<laughs> โอเค โอเค จัดไปค่ะจัดไป
แม่เมื่อใดจะได้มาหาลูกอีก
ต้องเฮ็ดให้ขาวเด้อ เพราะว่าแหล่แล้วแหม ไฟเทิงเวทีน่ะต้องเฮ็ดขาวๆเด้อค่ะเด้อ
ไม่ สวัสดีคนละหานาที
วันนี้ไฟเยอะ
เขามาแล้วหามออกดิแม่
เพิ่นว่ามื้อนี้สิย้อมไฟให้งามๆเพิ่นว่า
ต้องเบิ่งห้าสิบนาที
ต้องต้องต้องเบิ่งสีผิวนางเอกนะเพราะว่า
เบิ่งนางเอกภาพละห้านาทีแต่เบิ่งผมละห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเลยแม่
เพราะว่าแล่นะคะ มานี่ค่ะ คุณแม่มานี่ค่ะ อย่าเข้าไปดูกล้องของพระเอกแม็กนะ
กล้องคือบ่สวยแต่ว่าหน้าคือสดแท้เหล่ก็เหล่
มื้อนี้ อุดรเหรอคะ อุดรหนาวบ่ อ่า ช่วงเช้ามันจะเป็นเป็นลมเย็นๆมาแล้วแหมจ้ะแต่แต่ว่าไม่หนาวนะคะ ไม่หนาว ยังไม่หนาวค่ะ
แม่สิมามื้อใดเนี่ยแล้วแม่นิ่ม
แต่ว่าก็ จะเข้าหนาวแล้วล่ะมั้งอากาศเป็นแบบนี้
มาเด้อมาเด้องานกรุงเทพ
มื้อนี้เล่นอยู่กุมภาวาเด้อจ้ะเด้อ อำเภอกู่แก้วค่ะ
งานกรุงเทพบ่รู้ว่ามื้อใดแม่ต้องมาวันที่
อ่าตำบลคอนสาร บ้านคอนสาร
สิบสามบ้านเป็ดขอนแก่นครับแม่
ไลฟ์สดชมฟรีนะคะเก็บบัตรละร้อยนะคะได้ยินมาว่านะ
บ่มีค่ารถผู้อื่นอยากไป
แต่ยังไม่ได้ถามบอสนะคะ
<laughs> คันแม่นิ่มบ่มีแล้วไผสิมีครับแม่
คนงามย้อมจั่งใดก็งามครับขอบคุณหลายๆเด้อ โอ๊ย
คันแม่บ่มีพวกลูกเย็ดอยู่สิอยู่จั่งใดเนี่ย
คือปากหวานดีแท้น้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ คันเจ้าเฮ็ดข้อยแหล่เด้อ
หลาลืมแล้วแม่
เจ้าต้องเสียเอ็มร้อยให้ข้อยเด้อมื้อแลงเด้อ คันสีผิวแหล่นะ เสียเอ็มร้อยเลยมื้อแลง
มามามาเอามาเอามาเอารอบนี้แม่ส่งไว้ก่อนส่งไว้ก่อนถ้าเอามือปิดวงครับแม่งานกรุงเทพไป สวัสดีแต่ งานกรุงเทพยกเลิกไหมแม่แม่สิไปได้จังได
เมื่อวานมีมีออนไลน์เข้ามาแต่คงไม่ได้ทำนะคะวันนี้
วันนี้มีเหมือนกัน
เดือนแต่บ่รู้มื้อใดครับ
ฮะ
มีออนไลน์มาเหมือนกัน
เหรอทำไหม
เขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยด้วยครับ
ไม่ทำนะ
หาเงินไม่พอ
แต่แต่ไม่แต่ถ้าไม่
ต่ำน้อย
แต่แต่ถ้าไม่ทำมันมันมันว่าง
กับแม็กก็มี กับแม็กก็มีเงิน
ใช่ไหม
สวัสดีออยลี่ด้วยนะครับ
เพราะไม่ได้ไปแลกแบงค์
ทักทาย
แต่มันมีออนไลน์เข้ามาอยู่
นางมี
บ่าว
นาง
เมื่อวาน
นิพนธ์คนหนองคายด้วยนะครับ
มีแบงค์เยอะนะ แบงค์ร้อยเต็ม
สวัสดีออยลี่
เสียเหล้าขาวหน่อยนึงได้บ่ครับ
จำไทย
เสียเหล้าขาวนี่เสียให้พาวหรือว่าพาวต้องจ่ายพี่ เพราะว่าถ้าถ้าพี่เฮ็ดพาวแหล่มื้อแลงนี่เอาไฟบ่งามนี่เอา เจ้าต้องเสียเอ็มร้อยให้ข้อยเด้อ้าย
ใคร
<laughs> ช่างไฟ
ผู้ใด
สิย้อมสี
ผู้ใด
อะไรบุปผาซาวอะไรเนี่ย บุปผาซาว
ไหน
เอฟ ซี จากบุปผาซาวอ้าย
ทักหาตะไคร้ด้วยนะครับ
อุ๊ยอ้ายอ้ายอุ๊ยอิหยังนี่แหม
มื้ออื่นพ่อกันเด้อล่ะตะไคร้ชัยภูมิ
อ๋อ
จักสิเบิ่งไผนางเอกพาวก็ได้
อ๋อ
จ่ายค่าเอ็มร้อยอีห
เขามีโปร
นวลสุริยา
ล่ามาเด้อมื้อแลง
เขามี
นะบ่ต้องเบิ่ง
เด้อ
โปรใหม่ล็อกแล้ว
แต่นางเอกพาวแฟนคลับเลาหลายแล้วจะมาเบิ่งผมเถี่ย
มือเขามีโปรใหม่ล็อกแล้วจ้าโปรใหม่ล็อกแล้ว
อุ๊ยทำไมพูดดังจังเลยอ่ะ
นางเอกพาวแฟนคลับเลาหลายแล้ว
อุ๊ยเอาหาเว้าเด้อฉันสิบ่ได้ออนไลน์
เจอกันในสิ้นเดือน
เอาเจ เออมื้อแลงเพิ่นถ่ายทอดสดความโอ้ยกูว่าน่ารักสิมื้อแลง
จัดไปครับ จัดไปครับนี่คือให้ขาวหรือว่าให้เอ็มร้อย
นอนมีแห้งรอนะครับ
พอกินเอ็มร้อยคืนหนึ่งคืนละสองขวดพู้นแหม
สวัสดี สวัสดีพี่ชายจากกทมด้วยนะครับ
คืนละสองขวดแหม
สวัสดีนันทิยา
จังอยู่ เพราะว่าถ้าทำงานกลางคืนจะไม่กินกาแฟ
จำปา ทักทายครับ
เพราะว่าจะกินกับเม่นช่วงขับรถช่วงช่วงเดินทาง
วันนี้รับออนไลน์นะครับ
อืมพระเอกแม็กแหมก็พูดอย่างนี้ พระเอกแม็กรับออนไลน์ไหมค่ะ
พูดเล่นครับ
รับรับนำคือกันเด้อ เอาให้ขาวไปเลยจัดไปค่ะ
เขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเป็นยังไง
บ่แม่นเฮ็ดข้อยวอกเด้อ ขาวนี่คืองามเด้อ้าย
เอ้าทำไมไม่เห็นมีหนูบอกเลย
อุ้ย เว้าเรื่องรับออนไลน์คนหายไปเบิดเลย
ฉันบอกแล้วอย่าคุยเรื่องเงิน
เอาแต่
เอามาให้ฉันยืมแน่
โอ้ย เว้าเว้าไงฟังยากเนาะ
ทักทายสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
เขามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อยหน้าพระเอกแม็กไม่ได้นะคะ พระเอกแม็กคนเบิ่งหลายแฮง
สวัสดีพี่หมอด้วยนะครับสวัสดีพี่ฟ้าด้วย
สะอ่อน บ่แม่นหยังเห็นเฮาไลฟ์สดไลฟ์สดแข่งแหม
พี่สาวสุดสวย กาแฟนี่แก้วที่สาม
หืม
แก้วที่สามแล้ว
ไปกินตอนไหน
ก็
เดินทางมานี่เหรอ
อืม
ปาดิเหรอ
ตอนเช้าแก้วหนึ่งแล้วก็ตอนเที่ยงแล้วก็นี่อีก
เออตอนเช้านะก่อนออกมานะกินแก้วหนึ่ง กาแฟห่อน
เออ
นี่แหละแก้วสอง
ครับครับมามาครับพ้อกันครับ หน้าเวทีพ้อหลังเวทีก็ได้ครับเข้าไปเล่นนำได้ครับ
พรุ่งนี้ไกลอยู่นะแบงค์ใช่ไหมสองร้อยกว่าไหม
เข้ามาแล้วทักทายได้ครับ
สองร้อยกว่ากิโล เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยได้เด้อค่ะ
ทักทายครับ
หามุกคุยค่ะเงาเงา
มื้อแลงมีไลฟ์สดพร้อมเนี่ยครับ
ไลฟ์สดชมฟรีนะคะ
ไลฟ์สด ชมฟรีช่องอะไรนะ ผ้าเผา
คนสวยแล้วไง มันมีเอ่อ
เจ็ดสิบเก้าเลยเหรออะไร
อะไรนะอ่า
จำไม่ได้
โพสต์อยู่นะแชร์ไปอยู่แล้วก็โพสต์ด้วยอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
แม็กก็แชร์อยู่แต่ไม่ได้อ่าน
อ่านอยู่แต่มันลืมไง
แฟนคลับเขาเก่งกว่าเราอีกเขาไปซอกเบิ่งหาพ้อ
เออเดี๋ยวเขามันมันหลายเพจอยู่
เหรอ
เดี๋ยวพี่เขาก็เจอหรอก สวยแท้นางเอกขอบคุณหลายๆค่ะ
บ่ได้แต่งหน้าหลายอาทิตย์แล้วโทรมๆแหน่จักหน่อยครับแหล่ๆแต่ตัวจริงคือบ่แหล่วะในกล้องคือแหล่วะ
ขอบคุณเยอะๆแม็ก แม็กได้ซับไหม
ฮะ
ถามว่าขอพูดหลายๆขอบคุณเยอะ
ขอบคุณเยอะๆ
ๆขับรถไปเองเหรอใช่ค่ะ
สวัสดีพี่ตูมพี่สาวด้วยนะครับพี่สาวจากกทม
ไปคันละสองคนค่ะ คุยทางไลฟ์สดเลยเหรอ
พี่สาวสุดสวย
หลังไมค์ได้ไหม
ใจดี มือแลงอยู่ไสน้อ
<laughs> ไปคันละสองคน
มือแลงอยู่กูแก้วครับอยู่ใกล้ๆสำนักงานนี่แหละครับแต่มันอยู่บ้าน
รถแบงก์ก็เต็ม รถแบงก์แบงก์เอาของขึ้นข้างหน้าคือแบบมันไปหลายวัน
พร
รถแบงก์ก็เต็มเหมือนกัน
พรสายครับแม่นบ่บุผมก็จำชื่อบ้านบ่ได้
รถพาวก็เต็มของพาวน่ะเต็มรถเลยแล้วของนิวอีก
ทักทายพี่สาวด้วยนะครับ
กะ ของนิวมี
พี่สาวสุดสวย
มีกระเป๋ากระเป๋าสองกระเป๋านี่ล่ะแต่ของพาวน่ะเต็มเต็มแรง
เสียดายบ่ได้ลง บ่ได้เป็นมารถ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งจักสิเอาหม้องใดไปนอน
เลยค่ะ รอรอขอบคุณครับรอรอพะเนี่ยหน้าโทรมบ่โทรมใน
เอาที่นอนหมอนมุ้ง
หมอนข้างก็เอามา
กล้องมันบ่ได้ช่วยข้อยเลย
เอามาแต่บ้านหมอนข้างแล้วก็หมอนหมอนใหญ่ก็เอามาอันหนึ่งแล้วก็จะมี
สวัสดีแม่อ้อยด้วยนะครับ
มีหมอนอีปูอันหนึ่งแล้วก็หมอนอ่า หมอนหมอนอีกสองอัน <laughs> อุ๊ยแต่หมอนแต่ของก็เต็มรถแล้วก็มีผ้าปูหนึ่งแล้วก็ผ้าห่มอีกหนึ่ง
รออยู่ขอบคุณครับ สวัสดีคุณเบลเครื่องเพชรด้วยนะครับ
เต็ม เต็มมากมาก เต็มแฮงเต็มแฮง
เข้ามาแล้วคุยกันได้ครับ
ขับรถ ขับรถไปเองล่ะพี่นินเพราะว่าก็ก็จะไล่ๆกันนั่นแหละ เพราะว่าจะขี่นำดากกันไป
มาหามาหาครับ วันที่ยี่สิบสี่อยู่ชัยภูมิมื้ออื่นครับ
ตอนนี้นั่งอยู่ร้านกาแฟกัน
เจ็ด
เดี๋ยวคุยหลังไมค์นะ
คิดฮอดคือกันพ่อเอกเพิ่นนัดตอนแรกก็นัดกันว่าลงกรุงเทพ
พี่นินจะออกไปงานจักโมง ออกไปทำงานกี่โมงคะ
แล้วทีนี้เพิ่นบ่ได้ลง
ตอนในไลฟ์สดก็ได้นะ
งานยกเลิกครับ ทักทายแม่ ด้วย เขามาแล้วไลค์
คนหายแล้ว
ฝากไลค์ฝากแชร์ให้แม็กเลยด้วยครับ
เราจะหยุดไลฟ์สดแล้ว
สวัสดีลูกชายกทมอยู่ครับแม่
โอเคค่ะคืนนี้เจอกันนะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ
มาลงกทมแม่มาวันที่สิบสามเดือนหน้านี่แม่อยู่บ้านเป็ดขอนแก่น
วันนี้อาจจะทำมาลัยให้นะคะพี่นิน
แม่นิ่มก็มามานำกันนะครับ
เพราะว่ามื้อแลงมันมีไลฟ์สดแหม เดี๋ยวไปไปอีกกี่นาที อีกกี่นาทีไป
มันพี่ตุ๊กมันจะมีลงกทมอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อใดเห็นเพิ่นโพสต์คร่าวๆแต่แม็กบ่มั่นใจเดะครับว่า
มื้อแลงอาจจะอาจจะทำอาจจะทำอะไรให้นะคะ เพราะว่าที่แรกบ่รู้ไงว่ามีไลฟ์สด
มันจะมีระเบียบวาทะศิลป์หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็นามวิหค
แต่แต่วันนี้มันมีไลฟ์สด ถ่ายทอดสดนะคะถ่ายทอดสด
ขึ้นเวทีเดียวกันครับแต่ว่าแม็กยังบ่รู้
ชมทั่วประเทศนะคะ
แม็กยังเปลี่ยนไปละ
ว่ามื้อใด
ไม่ดูใน YouTube เขาเอากุญแจปุ๊บแล้วก็บิด
เบิ่งตอนใดกะน่ารัก
แต่แม็กบ่รู้ว่า
คืนนี้ให้มันมันเด้อจ้านางเอกคนสวยขอบคุณมากๆค่ะ
จะมื้อใดมันจะแม่นอีหลีบ่แต่ว่าได้ยินมาคร่าวๆ
อ๋อ ยังบ่รู้ว่าจะไป
มันจะมีใจเกินร้อยนามวิหคแล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ครับขึ้นเวทีเดียวกัน
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ก็ได้
แต่แม็กบ่รู้ว่ามื้อใดแต่ก็ยังบ่ชัวร์ว่าแม่นอีหลีบ่ครับแต่ได้ยินมาคร่าวๆครับ
หลังไมค์ก็ได้
รักมากเลยจากพี่บอสเด้อขอบคุณครับพี่บอสคือไปนอกบัดนี้
หืม
ไลฟ์ด้วย ถ้าว่าได้มาอะไรไลฟ์ด้วย
ไลฟ์สดแข่งกัน
วันนี้ไลฟ์วันนี้เขาไลฟ์สดออกทีวีด้วยนะครับเราจะหน้าหลาไปตามๆกัน
วันนี้ก็จะไหน
แต่ ลาบ่ลาแต่ว่ามีห้องของแล้วสองร้อย
อะไร สวัสดีทักทายน้องปลานะครับสวัสดีน้องสาวสุดสวย
มีห้องทองแล้วสองร้อย ขอบคุณมาลัยออนไลน์สองร้อย
มีของนิดหน่อยโอเคครับขอบคุณครับ
มีรองท้องละห้าหมื่นไหม
ขอบคุณ
อุ้ยอิจฉาคนใดเยอะ
โอ้โอ้หมดเลยรางวัลจากพี่บนอ๋อครับขอบคุณครับ
ดู ชื่อ
พระเอกแบ่งมามีห้องทองแล้วหามือแล้วขอโทษ
ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับ พี่สาวพี่ตาแก
ตอนเย็นทำไหมได้ไปแลกตังค์ไหม
ไม่รู้ต้องถามแม่
พี่บนครับผม
ไม่ไม่ไม่ให้แม่แลกมาให้เหรอ
วันนี้พี่บนมาด้วยเหรอครับพี่ตุ๊ก
ไม่ชอบของมาอะไรนะ
โอ้ยไม่ชอบของมาลัย
ขอบคุณครับเดินทางครับแม่
แมลงจะทำอยู่ บอกพวกไงเดี๋ยวกับพวกน้อยๆ
อ๋อครับ
ยุ้ยกดรีโมทให้ดู
อยู่ไหนอะ
มาเรื่องไลฟ์สดออกทีวีนำแต่ว่าบ่มีผู้ใดมาหาเลยมาเรื่องกันจะลาลาเนี่ยจักหน่อยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเข้ามาทักทายใหม่นะคะ
พี่บนมาถึงแล้วอ๋อครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณคำชม ขอบคุณคำคำติชมทุกๆคนจาก
ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับ
จากแม่ๆจากพี่ๆทุกๆคนนะคะเด้อ คืนนี้เอออย่าลืมเบิ่งไลฟ์ทางไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดชมฟรี ให้กำลังใจแหน่เด้อ
น้องปลาพรุ่งนี้เจอกันเด้อ
มาลัยออนไลน์ยังรับอยู่นะ <laughs> หลังไมค์เด้อจ้าหลังไมค์
มาแต่หัวค่ำเลยนะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เสียดาย